ครับ
มาน้ำตกไหมครับ
ครับครับ
น้ำตกเก็บค่าบริการนะครับผม
อ๋อเดี๋ยวนี้มีค่าบริการใช่ไหมครับ
ครับผม
ตามนี้เลยผู้ใหญ่คนละ20 บาท เด็กคนละ10 บาทนะครับน้ำตกสำโรงเกียรติครับตอนนี้น้ำใสไหลเย็นทีเดียวนะครับ ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามแห่งหนึ่ง สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศของน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงปากทางเข้าแล้วนะครับ น้ำตกสำโรงเกียรติตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า พนมดงรัก บ้านสำโรงเกียรติตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับเป็นสวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ นี่ครับมีป้ายบอกเข้าไปน้ำตกสำโรงเกียรติ1 กิโลเมตรครับ เดี๋ยวเราไปชม กันเลยนะครับว่าน้ำตกสำโรงเกียรตินั้นมีน้ำหรือไม่นะครับข้อมูลวันนี้ วันที่1 มิถุนายน 2568 นะครับ ฝนก็ตกติดต่อกันมา 2-3 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดู ว่ามีน้ำหรือไม่นะครับน้ำตกสำโรงเกียรติครับ บริเวณข้างหน้าทางขวามือก็จะเป็นสวนไดโนเสาร์นะครับ ขวามือเห็นมีป้าย ผ้าสีขาวๆตัวหนังสือสีแดงๆนะครับเป็น ป้ายทางเข้าสวนไดโนเสาร์นะครับตรงนี้เป็น คล้ายๆกับสถานปฏิบัติธรรมนะครับคุณผู้ชมตรงนั้นนะครับถ้าใครอยากจะดูไดโนเสาร์ก็เลี้ยวขวาลงไปตรงเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ผมจะพาทุกท่านไป ชมน้ำตกนะครับ ที่นี่คือน้ำตกสำโรงเกียรติอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ เมื่อมาถึงบริเวณนี้นะครับก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับเหมือนคล้ายๆด่านตรวจนะครับตรงนี้ ครับ
มาน้ำตกไหมครับ
ครับครับ
น้ำตกเก็บค่าบริการนะครับผม
อ๋อเดี๋ยวนี้มีค่าบริการใช่ไหมครับ
ครับผม
ตามนี้เลยผู้ใหญ่คนละ20 บาท เด็กคนละ10 บาทนะครับ ถ้าคนต่างชาตินี้คนละ100นะครับเด็กก็50 บาทแต่คนไทยเรา คนละ20 บาทนะครับผู้ใหญ่
30 บาทค่ะมอเตอร์ไซค์20ค่ะ
อ๋อมีค่ามอเตอร์ไซค์ด้วย
มีค่ามอเตอร์ไซค์ค่ารถยนต์ด้วยครับ
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมจะจอดรถแล้วก็ไปชำระ เงินนะครับเมื่อก่อนนี้ไม่ได้เสียนะครับจะเข้าฟรีนะครับเมื่อก่อน บ่ โอ้หาถ้าเปิดด้วยกันบ่เนี่ย
เพิ่งเปิดวันนี้ครับ
โอ้ ครับครับโอ้วันนี้เปิดวันแรกเลยนะครับนี่ผมมาวันแรกเลยนะครับ พี่เขาบอกว่าปิดนะครับเพิ่งเปิดนะครับน้ำตกสำโรงเกียรติแล้วก็ เริ่มเก็บค่าบริการนะครับ ในสมัยก่อนที่เรามาเที่ยวกันเนี่ย จะไม่มีค่าเข้านะครับปัจจุบันนี้ มีค่าเข้าแล้วนะครับค่าเข้าสรุปนะครับผมสรุปค่าเข้าให้นะครับ ค่าเข้าคนละ20 บาทนะครับผู้ใหญ่คนไทยเรานะครับคนละ20นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับประกาศนะครับมีคำประกาศออกมานะครับสวนรุกขชาติน้ำตกสำโรงเกียรติ จะเรียกเก็บค่าบริการและค่าตอบแทนในการให้บริการและการอำนวยความสะดวกตั้งแต่วันที่1 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมครับสรุปนะครับคุณผู้ชม ก็สรุปว่า น้ำตกสำโรงเกียรตินะครับในปัจจุบันนี้ ก็มีค่าเข้าแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในสมัยก่อนเราอาจจะ ไม่ได้เสียนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเหมือนที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็มีค่าบริการนะครับ ผมจะสรุปค่าบริการค่าเข้าน้ำตกสำโรงเกียรติให้ฟังนะครับ สำหรับคนไทยนะครับคนไทยผู้ใหญ่ คนละ20 บาทนะครับรถจักรยานยนต์หรือว่ารถมอเตอร์ไซค์นี่ก็คันละ20 บาทนะครับสมมุติว่าเรามาคนเดียวเราขับมอเตอร์ไซค์มา เราก็เสียค่ามอเตอร์ไซค์20 บาทแล้วก็ค่าคนนะครับอีก20ก็จะรวมเป็น40 บาทนะครับผู้ใหญ่ เด็กสำหรับคนไทยก็คนละ10 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับต่างชาตินะครับ ต่างชาติผู้ใหญ่คนละ100นะครับเด็กคนละ50 บาทนะครับ นั่นแหละครับก็คือสรุป ค่าเข้าน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปชม บรรยากาศของน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับซึ่งวันนี้เริ่มมีน้ำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มมีน้ำแล้ว ก็ระวังลื่นนะครับเพราะว่ามี ตะไคร่น้ำสีเขียวๆนะครับวันนี้ น้ำตกสำโรงเกียรติก็เริ่มมีน้ำแล้วนะครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชม โอ้สวยงามครับเริ่มมีน้ำแล้วก็เริ่มสวยแล้วนะครับวันนี้ นี่แหละครับคือ น้ำตกสำโรงเกียรติครับ พิกัดของน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับตั้งอยู่ที่ บ้านสำโรงเกียรติตำบลบักดองอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับสวยงามครับ ตอนนี้น้ำใสไหลเย็นทีเดียวนะครับ ก็เป็นน้ำตกที่สวยงามแห่งหนึ่งของ จังหวัดศรีสะเกษเรานะครับวันนี้มี คนมาเล่นน้ำกันเยอะพอสมควรนะครับ แหม่ชุ่มฉ่ำทีเดียวนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของน้ำตกสำโรงเกียรตินะครับ วันนี้เริ่มมีน้ำแล้วนะครับ ผมมาวันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ ตรงนี้ก็ไหลลงไปข้างล่างนะครับ สวยงามมากครับ ตรงบริเวณนี้ก็เป็นทางเดินลงไปชมน้ำตกด้านล่างนะครับ แต่ผมไม่ได้เดินลงไปนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับมีน้ำตกไหลซาซาอยู่ตรงโน้นนะครับ ผมไม่ได้ลงไปครับคุณผู้ชม นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของน้ำตกสำโรงเกียรติตำบลบักดองอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ